ในที่สุดก็ได้กินแล้วนะคะ สำหรับ เสาวรสหวาน นี่ ได้กินละลูกแรกเนาะ จะออกสีม่วงอย่างเงี้ยนะ แล้วรสชาติมันออกหวานๆนี่มีม่วงมีเขียว พิสูจน์ว่ามันก็ได้สายพันธุ์ตรงอยู่ อันนี้เพาะจากเมล็ดไง ได้ชิมแล้วนะคะ ปุ๋ยขี้เป็ดอย่างเดียวเด้นี่ อันนี้เนี่ย จากเขียวก็จะเริ่มออกม่วงแล้วเมื่อแก่เนาะ เนี่ย จากเขียวก็เป็นม่วง ใกล้สุก อย่างนี้นี่ ลูกนี้ใกล้ละเนาะ อันนี้ ก็โตหน่อย ยังไม่แก่นี่อ่อนถือว่าอ่อนอยู่มากต้องรอแก่ จะออกม่วงเลย เป็นสายพันธุ์เสาวรสหวาน ได้มาจากโครงการหลวงนะ